โอ้หอมน้ำกันไกลๆ โอ้ my god. เป็นไหมอ่ะ
Okay.
Okay, who wants papaya salad?
โอ้แตง โอ้
But that one is single one though. The one with the blue door. And the other one is
อันนี้ของนำเนี่ยเนี่ย
เจ้านี่ประดงขึ้นเกือบยางก็ได้ เออต้องกินยา
ไปเนาะ
โอเคตามไหม
ขายตกไว้เนาะ
Honey, can you lower this? It's way too high.
มื้อนี้กินข้าวซุมกันปีใหม่
พอดีตาย
อันนี้เป็นแจ่วบีแน่ๆแจ่วบี ของบ่สุกแจ่วบีบ่สุกใส่จีนโง่ จีนยังก็ได้
กินปีก
อ่าใส่จีนปีกแน่ๆอันนี้เป็นเจ้าของแน่ๆเจ้าของเจ้าของอันน้ำแจ่วตัวเนี่ย น้ำแจ่วบ่สุกตัวนี้เนี่ยน้ำแจ่วแจ่วลือเฮาละ แจ่วบีเฮาละอันนี้เป็นเจ้าของเนี่ย
ตรงไหนตรงตา
เบิ่งตรงหน้าตรงตาเนี่ยหนาวให้เนี่ยนี่เนาะตาก็รับหมดเนี่ยมื้อนี้เนี่ยลุ่มก็ลุ่มเนี่ย
มีมีมีหน้าตาเหรอ
มีหน้าตา แล้วก็มันเดินเนี่ยเนี่ย เอาของกินมาสุ่มกันมากินแล้วก็ปิ้งจีน ทาโก้
You want to mash the tortillas?
แพงขนาดได้นี่พี่น้องเลย แพงขนาดเนี้ย
หัวบ่ได้นะ
อือฮะบ่ต้องทิ่มเด้อหัวก็บ่ได้
ปิวไปปุ๊บนี่ต้องได้แล่นน้ำเลย
ตำส้มเนี่ยเนี่ย
เอาซีไผ่ซี
อันนี้สลัด อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ หนาวตั้งแต่มื้อนี้นี่ตายเนาะ ลุ่ม ลุ่มให้ น้ำเจียวไว้ใส่น่ะ ย่างสลัดอ่า
จากปะ ซีปลาเลือดกิน
เฮ็ดทาโก้เดี๋ยวมากิน เบอร์เกอร์กับตำส้มเนี่ยเนี่ย ตำส้มทาโก้นี่กินละหนาวให้มาอยู่ในเนี่ยมาอยู่หน่อยหน่อย
Yeah, I came, I went, I came.
แม่ดีแม่ดีทักเนี่ยอีหล่าทักไอ้ซั่นน่ะ
Hand warmer. I'm selling them.
And- อันแม่ดีทักกันใส่มือเนี่ยแล้วก็ขายเปิ้นว่านะหนึ่งสิบดอลลาร์
Ten dollars.